ดวงชะตาชาวราศี มิถุน ชาวราศีมิถุนกับการวางแผนเรื่องของการเงินในช่วงสิบห้าวันนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะนั้นชาวราศีมิถุนหลายๆท่านกำลังวางแผนในเรื่องของการ หาเงิน หาต้นทุนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกู้ในเรื่องของการยืมในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความช่วยเหลือจากสถาบัน การเงินแล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะมีเงินก้อนนี้เข้ามาหมุน ถ้าไม่หมุนตายแน่ๆเอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ใกล้มาเต็มทีแล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่มิถุนายนจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่รักขา ที่รักขา เรื่องการเงินเรื่องการงานอาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะการงานก็มีเรื่องการวางแผน จะย้ายดีไหมหรือจะอยู่ที่เก่า เพราะที่เก่าก็รู้สึกว่ามันเริ่มอึดอัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้บริหารต่างๆทำให้ชาวราศีมิถุนมีในเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ของ งาน แล้วถามว่าสิบห้าวันนี้อาจารย์ ถ้าจะทำจะทำอะไรดีอาจารย์แนะนำเลย ไพ่เดอะฟูนะหรือว่าเทพไดโอนิซุสเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของ การทำอะไรที่เป็นอิสระ การทำอะไรที่เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเหมาะมากในช่วงนี้แต่อาจารย์ก็ต้องหมายความว่า ถ้าทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วอยากจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ไปได้สวย อันนี้ไปได้สวยชาวราศีมิถุนเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือพี่น้องฝาแฝด มันก็หมายความว่าชาวราศีมิถุนจะมีลักษณะเป็นคนสอง บุคลิก แล้วชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าทั้งสิบสองราศี ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ไหวพริบปฏิภาณดีมากที่สุดทั้งสิบสองราศี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผน อันนี้ถือว่าดีจะเป็นคอนซง consult อะไรก็แล้วแต่ แต่ถามต่อไปว่าอาจารย์มันสามารถที่จะผิดพลาดได้เปล่า มันสามารถที่จะคลาดเคลื่อนได้ผิดพลาดได้ ไม่มีทางที่คนบนโลกใบนี้จะไม่เกิดการผิดพลาดเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุน อาจารย์บอกเลยว่าเป็นราศีแห่งสติปัญญา มีความคล่องแคล่วถนัดในการใช้สมองในการคิดแต่ชาวราศีนี้ขี้ตกใจหงุดหงิดง่าย นะอาจจะบ้าจี้สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ไปเจอคนหนึ่งตอนอยู่ที่อารันนะยายอาจารย์เนี่ยแกก็ชอบแกขายของชำใช่ไหมมันก็จะมีชั้นอยู่สามชั้นเนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นชั้นที่สามเนี่ยยายบองเนี่ย แกชอบจะปีนขึ้นไปยายอาจารย์เนี่ยก็ชอบแกล้งแก ไอ้บอง ไอ้บอง หีหล่นเออยายบองแกก็แกก็พูดตามยายหีหล่นเหมือนกันสุดท้ายยายบองแม่หล่นตุ๊บลงมาไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย ยายบองเนี่ยก็น่าจะมาสักสามสิบสี่สิบตอนที่อาจารย์อยู่ปหนึ่งนะปหนึ่งปสองนะเออมันก็เป็นแบบนี้เพราะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่พูดจริงทำจริงชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือคน แต่ในทางกลับกันชาวราศีมิถุนก็มักจะถูกเอาเปรียบมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย แล้วชาวราศีนี้เป็นหนึ่งราศีที่ขยันขันแข็งมากในเรื่องของอะไรการหาเงินแต่เก็บเงินไม่อยู่ เพราะนั้นชาวราศีมิถุนใครที่กำลังจะไปขอสถาบันการเงิน จะเป็นก้อนใหญ่หรือว่าก้อนระดับกลางอาจารย์บอกเลยจะได้รับคำตอบมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบที่แฮปปี้ที่ราคา ว่าอย่างนี้ แล้วอาจารย์จะไม่พูดก็ไม่ได้ฮะ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณเลยสำหรับอาจารย์ตื่นธรรมพูดแบบไม่มีจริตนะมันหมายความว่าถ้ามองกันทางวิทยาศาสตร์ อาจารย์เบียร์หรืออาจารย์ตื่นธรรม ทางหลักวิทยาศาสตร์หมายความว่ามันเกิดการคัดสรรเกิดขึ้น ในหลักวิชาชีพเนี่ยคนเราอาชีพไม่เหมือนกันโลกใบนี้มีทั้งอาชีพที่อยู่ในมุมมืดแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งก็คือมุมสว่างเสมอเป็นแบบนี้ก็คือหยินกับหยาง เนี่ยแต่ท่านใดที่ฟังอาจารย์ อาอาจารย์เบียร์มากหรือว่าอาจารย์ตื่นธรรมมากจนเข้าเส้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยอนาคตอาจารย์ดูไม่ยากเลยวัด วัดขายหมดเลยขายบ้านขายรถขายอะไรแล้วก็ไม่ต้องดูแลญาติพี่น้องหาแดกกันเอาเองไอ้เหี้ยกูจะเข้าวัดแล้ว อันนี้คือปลายทางที่อาจารย์มองเห็นนะอันนี้คือทัศนคติของอาจารย์คนเดียวนะ เพราะฉะนั้นแกก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใคร เนี่ยอาจารย์ก็ถือว่า แต่ถามว่ามีเรื่องของอารมณ์เข้ามาแทรกหรือเปล่าแน่นอนแต่ถ้าอยากจะได้แบบบริสุทธิ์เลยไปหาหนังสือ เขาเรียกว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาอันนี้จะไม่มีกลวยกลองอะไรทั้งสิ้นอันคือเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแบบนี้อาจารย์แค่พูดแบบนี้เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่พวกเราได้ฟังแล้วคนที่กำลังสื่อสาร เป็นคนที่ไม่มี ครอบครัวเพราะฉะนั้นเบื้องหลังของพวกเราบนโลกใบนี้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้องคอยดูแลปกป้องครอบครัวอยู่เบื้องหลังมีค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็แล้วแต่อีจิปาถะที่จะต้อง จัดการเพราะฉะนั้นเดินไปคู่กันระหว่างทางโลกกับทางธรรมเอาให้พอดีอย่างอาจารย์ในศีลข้อสามแม่งขาดสะบั้น อาจารย์เทพและอาจารย์เทพตื่นอะไรอาจารย์เนี่ยตื่นหอย อาจารย์เทพตื่นหอยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนนะอาจารย์ว่าแบบนี้ ชาวราศีมิถุนมีความกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องเพราะอะไรชาวราศีมิถุนอาจจะไปก่อ เรื่องของอะไร ความไม่สบายอกไม่สบายใจหรืออาจจะไปสร้างศัตรูที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็เกิด ความวิตกกังวลนะแต่อาจารย์ต้องบอกตรงนี้มันสุดท้ายแล้ว มันอยู่ที่ว่าเรากำลังสื่อสารอะไรออกไปแต่บางครั้ง การสื่อสารที่ตรงไปตรงมามันทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยก็ติดลบ เป็นได้นะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอะไรของมีคม นะระวังเรื่องของเลือดตกยางออกแต่ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่นะอาจจะต้องผ่าตัดหรือว่าอาจจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการ โดนบาดโดนอะไรพวกนี้อาจารย์ว่าแบบนี้ส่วนในเรื่องของโรคประจำตัวชาวราศีมิถุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอดเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของแขนขาชาอะไรพวกนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ โรคอะไรที่เกี่ยวกับระบบประสาทในช่วงนี้ต้องให้ระวังนะ ชาวราศีนี้เรื่องของปากเรื่องของเหงือกก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ สำหรับเรื่องของลูกเรื่องของหลานเนี่ยตำแหน่งบริวารต่างๆชาวราศีมิถุน นะ จะได้มือดีเข้ามาช่วยเป็นคนที่มีความกล้าหาญกล้าตัดสินใจ แต่ด้วยความที่ชาวราศีเป็นคนที่มีสองร่างแล้วก็มีความเฉลียวฉลาด ชาวราศีนี้มีทักษะในการพูดดี มีวาทศิลป์ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพูดบางครั้ง ถ้าดวงไม่ดี เราพูดออกไปคิดว่ากูคิดแล้วนะไอ้เหี้ย กูว่ากูคิดก่อนพูดแล้วนะสุดท้ายแม่งก็พลาดเพราะอะไรการดูดวงมันหมายความว่าการดูจังหวะที่เรามีกำลังดีหรือไม่ดีตอนนี้ดวงป่วยอยู่หรือเปล่ามันเหมือนกับคนป่วย ถามว่าคนป่วยมีกำลังวังชาดีหรือเปล่าสู้ใครไม่ได้ดวงก็เช่นเดียวกันมีจังหวะล่วงไม่มีแรง พอจังหวะกลางๆก็ถือว่าโอเคฮึดจำบึดได้แต่ช่วงจังหวะเต็มที่เฮ้ยอาจารย์เทพแม่งบอกไอ้เหี้ยลุยเลยเราก็แค่ลุย แล้วถามว่าช่วงนี้สำหรับเรื่องของการทำธุรกิจการทำมาหากิน สามารถที่จะลงทุนได้ไหมได้แต่อย่าเอาใจตัวเองมากเกินไป ให้ฟังคนรอบข้างนะให้ฟังคนรอบข้าง มากๆแต่สุดท้ายแล้วเสียงตัวเองก็อย่าลืมฟัง ฟังเสร็จสุดท้ายเราก็ต้องมา กลั่นกรองอีกรอบหนึ่งว่าผลได้ผลเสียกำไรขาดทุนเป็นยังไงอาจารย์ว่าแบบนี้แล้วก็มีบางท่านหรือว่ามีหลายๆท่าน มีปัญหาในเรื่องของอะไรหนี้สินต่างๆไม่สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ อาจารย์มีสูตรอยู่สูตรหนึ่งอันนี้ก็อ่านหนังสือมาแหละไม่ได้นั่งคิดเอาเอง ใครที่กำลังคิดจะจ่ายเงิน คิดจะใช้หนี้ใช้สิน ใช้สูตร หกสิบ สี่สิบ หมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้อยู่หนึ่งล้าน แล้วต้องการที่จะหมดหนี้หมดสินไปเลยสักหนึ่งล้าน อย่าพึ่งใจเย็นๆขอให้ใจเย็นๆเพราะฉะนั้นมีเงินหนึ่งล้านแม่ก็เพิ่งเกษียณมาเลยอาจารย์กะโปะบ้านแม่งหมดเลยเนี่ยล้านหนึ่ง ให้จ่ายไปหกแสน ฟังนะอย่าชักดาบนะอย่าชักดาบให้จ่ายไปหกแสนอีกสี่แสนเอาไว้ทำอะไร หล่อเลี้ยงตัวเองเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องไปกังวลอีกฮะแล้วเงินสี่แสนดึงอีกสักสองแสนเพื่อทำอะไร ไปหาความรู้ก่อนไปศึกษาเกี่ยวกับคนที่เขาเก่งๆเกี่ยวกับธุรกิจแบบนั้น แล้วก็เริ่มทำธุรกิจหลังจากมีกำไรกำไรให้หักอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้หนี้เขาเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็ต้องลดลงแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ยังมีกำลังที่จะเดินไปต่อได้มีหลายๆท่าน มีหนี้หนึ่งล้านเกษียณออกมาหรือว่าได้เงินมาหนึ่งก้อนจากมรดกใช้หนี้หมดเลยหนึ่งล้านแล้วตัวเองเหลืออะไรศูนย์ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่พ้นวงจรเดิมๆสุดท้ายก็ต้องไป หยิบยืมมาพร้อมกับดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ได้หกสิบ สี่สิบนี่คือวิทยาศาสตร์ ฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฮะส่วนเรื่องฮวงจุ้ยเดี๋ยวจะค่อยๆสอนกันแบบไม่ต้องเสียสตังค์เอาไปจัดกันเองอย่าไปมีความเชื่อแบบพันปีมันใช้ไม่ได้ในยุคนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นทางสามแพร่งไม่ว่าจะเป็นการจะตั้งหิ้งพระตรงไหนตำแหน่งการเงินยังไงหายังไงอาจารย์ สำหรับเรื่องของสุขภาพอาจารย์ว่าไปแล้วให้ระวังเรื่องของอะไรนะส่วนในเรื่องของความเป็นมงคล เรื่องของตัวเลขที่มันโฉลกแล้วทำให้เกิดโชคเกิดลาภสำหรับชาวราศีมิถุน เนี่ยตัวเลขประจำเลยก็คือชาวราศีมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำชีวิต นะจำไว้นะ แล้วเลขที่มันสอดคล้องกับ ดาวพุธก็คือหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นดาวเกี่ยวเรื่องอะไรการธุรกิจการเดินทางการประชาสัมพันธ์ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็คือการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นหมายเลขสี่มีผลกับชาวราศีมิถุน หรือเลขผลรวมแล้วได้สี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสาม เฮ้ยหนึ่งสามเนี่ยมันเลขอัปมงคลนี่ว่าอาจารย์อย่าไปเชื่อแบบนั้นอาจารย์เนี่ย ราศีมังกรราศีพิจิกใช้เลขแรงๆได้เลย ร้ายกับร้ายเท่ากับดีจำไว้แค่นี้แต่ชาวราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเลขตัวเลขดีอยู่แล้วเลขสี่แล้วเป็นเลข ก็เรียกว่าเป็นเลขคู่ก็เหมาะสมที่จะทำอะไรที่มันมีความเป็นเป็นคู่นะ เลขอะไรอีกสองสองนี่ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้ศูนย์สี่นี่ก็ได้เอาไว้ทำอะไร หน้าล็อกโทรศัพท์ เอ้ยไม่ใช่ เลขล็อกหน้าโทรศัพท์ เลขท้ายบัตร เอ ที เอ็ม เลขอะไรที่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถได้หมด อย่าไปมีความคิดว่าไอ้เหี้ยแค่เลขมังกรเจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดเจ็ดวนมันวนอยู่แค่นี้มันอะไรวะอาจารย์บอกเลยว่าใครไม่แข็งจริงก็ใช้ไม่ได้เพราะเลขเหล่านี้สุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยมันมังกรหมดเราต้องดูว่าเราเกิดราศีอะไร เราเป็นคนอะไรแล้วอะไรที่เหมาะกับเรา ไม่ได้หมายความว่าไอ้เลขมังกรเลขหงส์มันจะใช้ได้กับทุกราศี เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล มันไม่ได้หมายความว่าจะต้อง ใส่ ได้ทุกทุกคน มันต้องดูความเหมาะสมอาจารย์ในไซส์ M ก็ต้อง M คนตัวเล็กหน่อยใช้ S ไม่ได้หมายความว่าเลขมังกรจะใช้ได้กันทั้งบ้านทั้งเมืองอันนั้นมันเลอะเทอะทีละขาอ่ะแล้วอาจารย์ก็ว่าต่อไป สำหรับชาวราศีพฤษภสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการ คนนำเรื่องส่วนตัวของเราไปพูดไปในทางที่เสียเสียหายนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรียกว่าความลับก็คือความลับ <coughs> ความลับหมายความว่าเฮ้ยอีถุน มึงอย่าไปบอกใครนะ มึงอย่าไปบอกใคร อีเฮีย กูเห็นเจ้านายกับอีแรมใจเนี่ยไอ้เฮียมันฟัดกันอยู่ในออฟฟิศแล้วมึงอย่าไปบอกใครนะนี่คือความลับ อันนี้ไม่เรียกว่าความลับ ความลับหมายความว่าไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดที่สุด มันจะส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเดือดร้อนได้ คนรักมีคนเกลียดมี บางครั้งบางคราวชาวราศีมิถุนทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อครอบครัว ทำเพื่อเขาเรียกว่าบางครั้งบ้านหรือว่า comfort zone ของเรา บ้านก็เหมือนที่หลบพายุ แต่บางครั้งบางคราวชาวราศีมิถุนบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นพายุซะเองนี่ก็มี อาจารย์ว่าเช่นนี้เอาเป็นว่าไพ่สรุปขึ้นมาแปดไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอะไรต่างๆที่ติดขัดในช่วงสิบห้าวันนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามันจะเกิดการเคลียร์ อะไรที่จะต้องเคลียร์แล้วไม่ได้เคลียร์สักทีช่วงสิบห้าวันนี้จัดการแล้วชีวิตจะดีขึ้น อ่ะอาจารย์ว่าเช่นนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอพูดเรื่องของฮวงจุ้ยหน่อยนึงมีคนถามอาจารย์ถึงแม้ว่าไอ้สินแสอะไรที่แม่งโดนเล่นอยู่หกสิบล้านหกร้อยล้านเรื่องของเขา เอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกสุดท้ายแล้ว เชื่อเถอะ บางครั้งกฎหมายมาเร็วบางครั้งกฎแห่งกรรมก็มาเร็วกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ไปเอาเปรียบคนไม่ไปทำร้ายคนไม่ไปอิจฉาริษยาอะไรก็เรื่องของเขานะทำไป อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนี่คือหลักการของฮวงจุ้ยด้วยเพราะอะไรฮวงจุ้ยต้องดีจากภายในก่อน ส่วนในเรื่องของการอุปโลกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นรอบข้างเราเนี่ยมันสามารถจัดการได้ เพราะนั้นไม่มีใครมาจัดการได้นอกจากตัวเราเอง ถ้าพูดถึงเรื่องของทางสามแพร่ง เนี่ยคราวหน้าน่าจะเป็นในเรื่องของอะไรตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเอาแบบฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ ไม่มีเรื่องของความงมงายเข้ามา ทางสามแพร่งคืออะไรอันดับแรก ทางสามแพร่งคือหมายความว่ามันมีถนนถนนหนึ่งบ้านเราอยู่ตรงนี้สมมุติว่าอาจารย์เนี่ยเป็นบ้าน แล้วมันมีถนนเนี่ยแม่งวิ่งตรงเข้ามาเลยแม่งตรงเข้ามาแล้วบ้านเราคือเป็นหลังที่เขาเรียกว่าตันแล้ว ที่เขาเรียกสิ่งที่ไม่ดีสำหรับชัยภูมิฮวงจุ้ยนะ ทางตันเนี่ยอันนี้ไม่ดีอันดับแรกเลย แล้วสถานที่อยู่ของเราที่ไปอยู่ตามแหล่งอาโคจรต่างๆตามผับตามบาร์ตามสถานที่ที่มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่ๆปุ๊บไอ้เฮี้ยนั้นเพิ่งออกจากคุกมาแล้วก็ทำตัวเฮี้ยเหมือนเดิมชัยภูมิเสียหมดเลย เหมือนกันเพราะฉะนั้นชัยภูมิหรือว่าทำเลมีความสำคัญมากแล้วทางสามแพร่งถามว่ามันมีแย่อย่างเดียวเหรอหรือว่ามันมีมันมีทางบวกด้วยอาจารย์ ถ้าบ้านหลังที่เราอยู่มันตันชนเข้ามาถามว่าดีไหมทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่ดีแล้วถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ ความเป็นส่วนตัวหายไป แล้วทิศทางที่มันมากับถนนก็คือทิศทางลมที่มันวิ่งเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นรถเป็นอะไรก็แล้วแต่มันวิ่งเข้ามาแล้วมันนำอะไรมา มันนำฝุ่นมันนำสิ่งสกปรกเข้าบ้านเรา แล้วยิ่งประตูตรงกันเป๊ะๆนะทางผ่านเลยอ่ะเขาเนี่ยสิ่งไม่ดีก็เข้ามา แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ หนูควรจะแก้ยังไงกับทางสามแพร่ง ถ้าเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยให้ติดไฟเลยบนรั้วเนี่ยติดไฟสองลูกเลย แค่นั้นเลย เอาให้สว่างมากเลยแล้วรั้วหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเชิงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจารย์แนะนำว่า มันค่อนข้างที่จะสนับสนุนแต่เดี๋ยวค่อยๆว่ากันถ้าเป็นที่อยู่อาศัยอย่ากังวล ให้ปลูกต้นไม้เขาเรียกว่ากันฝุ่นได้เลยที่มีใบเยอะๆติดเลย อาจารย์อาจารย์เทพมังกรทอง ไอ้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 ไฟกับไม้เนี่ยมันไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอมันเป็นอัปมงคลเหรอปัญญาอ่อนอย่าคิดอย่างนั้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะปกป้องในเรื่องของฝุ่นสิ่งสกปรกที่จะเข้าบ้านเราแล้วไฟเนี่ยก็จัดการเรื่องของอะไรเขาเรียกว่าสลายภูตผีปีศาจได้แต่ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ มันก็หมายว่าคนก็จะมองเห็น ไฟหน้าบ้านเราเกิดอุบัติเหตุน้อยลงก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นในเชิงพาณิชย์มันดีไหมดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะทางสามแพร่งหมายความว่ามันตันแล้ว นอกจาก ถ้าเกิดเปิดทางเข้าไปมันก็จะไม่กลายเป็นทางสามแพร่งกลายเป็นสี่แพร่ง ตรงไปได้ไหมตรงได้บอกเลยสี่แยกปุ๊บวิ่งเข้าสำนักงานเราเลยอันนี้ได้ แต่ถ้าให้ดีถ้าเป็นทางสามแยกหรืออะไรต่างๆเนี่ยติดป้ายโฆษณาเอาไว้โฆษณาหาเงินได้อีกขอให้สว่างไว้อาจารย์บอกเลยจำไว้นะว่า แสงหรือว่าไฟกับน้ำเนี่ยเป็นโชคลาภ จำไว้แค่นี้ทองก็คือโชคลาภ แต่สุดท้ายแล้วจำไว้ว่าอย่าลืมคำว่าหยินกับหยางโลกใบนี้ อีกฝั่งหนึ่งมืดอีกฝั่งหนึ่งสว่างเพราะฉะนั้นจะสลับปรับเปลี่ยนเหมือนชีวิตเราเช่นเดียวกันจะหมุนวนอยู่อย่างนี้ เวลาซวยซวยหมดเลยผัวทิ้งตกงาน แล้วก็มีหนี้สินมันจะมีปัญหาเหล่านี้มันจะมาเป็นเซต นะให้เชื่อแบบนี้ที่ราคาอ่ะหลังจากนี้อาจารย์ก็จะต้อง ขายของแล้วนะคะด้านหลังนี้ที่อาจารย์โฆษณา ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอาจารย์โฆษณาให้ลูกศิษย์ฟรีอยากได้ตังค์ไหมอยากได้ตังค์อาจารย์ก็ขายกระเป๋าไง ใครอยากจะซื้อใครอยากจะเอาไปใช้ก็ ก็กระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย พิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮงใช่ อาจารย์แล้วไม่ไม่กลัวอาจารย์ตื่นทำเขาว่าไอ้เหี้ยก็จะขายอ่ะ พอสุดท้ายแล้วจำไว้ว่าทุกคนขายหมดแค่ขายส่วนที่ต่างกันจำคำนี้ไว้อย่ารังเกียจการขายสุดท้ายก็ขายเฮียดูหมอไม่ขายแล้วเอาอะไรแดกไม่ขายแล้วจะเอาอะไรไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่ขายแล้วจะเอาตะตังที่ไหนไป ให้ลูกไปโรงเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นขายกระเป๋าที่ราคา คนอาจจะบอกชาเทพมึงเนี่ยเฮีย hardcore ชิบหายเลยอ่ะว่ากันไปตามนี้แล้วกันส่วนเรื่องของกระเป๋าเนี่ยอาจารย์บอกนะ มันก็คือความเชื่อแต่ความเชื่อของอาจารย์มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วใช้ได้จริงไม่งมงาย ไม่งมงายที่ราคาตราบใดที่นาฬิกานาฬิการาคาหลักร้อยล้านสิบล้านร้อยล้านไม่ต้องมาอะไรกับราคากระเป๋าหลักหมื่นนะอาจารย์ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว คุณคาเมดะบอกว่าเศรษฐีส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ ถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันรุ่นนี้รุ่นคลาสสิกนะไอ้รุ่นที่ทำเนี่ยจะเล็กกว่าใบนี้นะคลาสสิกเหมือนกันแต่รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ซิปรูดได้ ซิปรูดได้แบบนี้ two-tone เป็นหนัง two-tone อย่างดีที่แล้วก็เป็นแบบนี้แล้วเรื่องของการตัดเย็บอาจารย์บอกเลยวิศวกรระดับประเทศนะ ใยไหมอย่างดีได้เนี่ยเขาเรียกว่าไหมอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นเอาไว้ตัดเย็บให้เราจากญี่ปุ่นเลยนะแล้วการรูดซิปนี่รูดขึ้นอย่างนี้ได้ขออาจารย์ รุ่นนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ส่งฟรีนะต่างประเทศฟรีไม่ได้เพราะค่าขนส่งแพง แล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเพราะกระเป๋าสตางค์สุพิชยา เอาไว้เรียกทรัพย์ เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนรวย ยิ่งอยู่ยิ่งรวยยิ่งอยู่ยิ่งรวยเพราะอะไร คนเหล่านี้ เขาไม่ดูถูกเงินเขาก็เลยเป็นคนเรียกทรัพย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เชื่อ กระเป๋าสตางค์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่เราจะมีสถานที่อยู่อาศัยให้กับสถานที่อยู่ให้กับ ธนบัตรของเราเงินของเราอันนี้เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะไม่คิดจะไปลบหลู่ ในความเชื่อใครทั้งสิ้นจะเป็นศาสนาใดจะเป็นผีเป็นพราหมณ์เป็นพุทธไม่สนใจ เพราะคนเรามันเชื่อไม่เหมือนกันถ้าคนเราเชื่อเหมือนกันแม่งก็จะไม่ถ้าไม่มีศาสนาก็คือไม่มีเลยหรือถ้ามีศาสนาก็จะมีเพียงศาสนาเดียวเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้มันไม่มีทางที่จะให้ทุกคนมาเชื่อเหมือนเรา บางคนเชื่อว่าเฮ้ยไอ้ตรงที่อยู่ตรงหว่างขาของผู้ชายแล้วเป็นเส้นๆเรียกว่าอะไรขนเพชรแต่คนกลุ่มหนึ่งมาถึงเลยไอ้เหี้ยมันเรียกว่าหมอย เพราะฉะนั้นมันก็นานาจิตตังที่รักขาก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาขออาจารย์ อาจารย์หาเงินแสนแรกได้ก็เกิดจากการ เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ แต่ครั้งแรกที่ซื้อกระเป๋าสตางค์ไม่ใช่ยี่ห้อสุพิชยาอาจารย์ก็ซื้อที่ห้างเซ็นทรัล ชีวิตของอาจารย์เนี่ย ถ้าจะว่าไปถามว่าสนุกสนานไม่สนุกสนานนะ เพื่อนบางคนไม่อาจจะเชื่อเลยว่าไอ้อาจารย์ชื่อถ้าตอนเรียนหนังสือมันก็จะเรียกอาจารย์ไอ้พิษไม่ไอ้พิษก็ไอ้ยาไม่ยาก็ไอ้สุ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทมากๆก็จะรู้ชื่อเล่นก็คือชื่อมาตู มันก็งงมากไอ้เฮียมึงมีมึงมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ ทั้งทั้งที่มึงทั้งติดยาเสพติดทุกประเภท คนเราวัดกันไม่ได้หรอกตอนเด็กๆอาจารย์บอกเลยแต่เป้าหมายที่อาจารย์คิดอาจารย์คิดว่ากูต้องเอาตัวรอดให้ได้เพราะตอนเด็กๆไม่มีจะกินตอนเด็กๆไม่มีรองเท้าใส่ มันก็คิดหาหนทางสุดท้ายเราก็มาจนได้ อาจารย์บอกเลยชีวิตอาจารย์ก็ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง การกระทำของเราจะเดินคู่กับดวงชะตาเสมอเป็นแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นการตรวจดวงชะตาไม่ใช่เรื่องไร้สาระแล้วอาจารย์ไม่ได้ทำคลิปเพื่อความบันเทิง จริงจัง อ่ะว่ากันแบบนี้เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเนี่ยผ่านพิธีเขาเรียกผ่านพิธีเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองมาแล้วถ้าบอกปลุกเสกเดี๋ยว ก็จะมีคำพูดเพราะฉะนั้นคำพูดมีความสำคัญมากๆเนี่ย แต่อยู่ที่ว่า ภาษาอะไร ไอ้ว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ถ้าเราไม่ดูถูกเงินไม่ดูไม่ดูถูก การเงินของเราเราก็จะกลายเป็นคนเรียกทรัพย์นะถ้าไม่รู้จะเปลี่ยน ปีหน้าไม่รู้จะเริ่มเปลี่ยนจากอะไรดีอาจารย์ปีหน้าเนี่ยให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้กับตัวเองก่อน นะ ถือว่าเป็นมงคลที่สุดแล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักคนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้น นี่คือความเชื่อของอาจารย์แล้วถามว่าความเชื่อเหล่านี้ เดือดร้อนใครไหมไม่เดือดร้อน แล้วต้องไปกู้หนี้ยืมสินมามาซื้อกระเป๋าหรือเปล่าอย่าทำเช่นนั้นถ้าทำแล้วเกิดภาระไม่เป็นผลเพราะอะไร เราต้องใช้ด้วยความรู้สึกดีแต่ถ้าเต็มใจก็รู้สึกไม่เป็นไรว่าไอ้เหี้ยกับกูอยากจะใช้ของดีกูเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยอยากจะใช้ของดีอยากใช้กระเป๋าสุพิชยากูจะทำทุกอย่าง ได้ไม่ได้นั่นคือพลังแล้วสุดท้ายเราจะได้ตามนั้น เราจะได้ตามนั้น เนี่ยเอาเป็นว่าฝากไว้หนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเอาเป็นแบบเซ็ตแบบนี้ราคาพิเศษอีกโอ้โหจะเทพมึงขายชัดๆเลยขาย บอกไปแล้วไงขายทุกคนขายหมด แม้กระทั่งลูกอาจารย์ตัวเล็กก็ขายขายความน่ารักขายความน่าสงสารมึงขายหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเรื่องของ ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์และร้านบูไทยสาขาเยอรมนีบูไทย ดอท คอม รับสมัครพนักงานนวด โทรไปถามรายละเอียดตามนี้เลยโทรไปหาคุณเล็ก กินฟรีอยู่ฟรี นะกินฟรีอยู่ฟรี ขอให้มีเอกสารอยู่ถูกต้องตามกฎหมายประเทศเยอรมนี แล้วกฎสำคัญคือห้ามยืมตังค์เจ้าของร้าน อันนี้แกบอกชัดเลยนะมะขามแม่แดนอยากจะไปซื้อของขวัญเป็นของฝากกันก็ช่วงปีใหม่มะขามแม่แดน คันผมร่วงมีรังแคใช้เอแฮกันนะอยากกินเนื้อแดดเดียวก็เนื้อแดดเดียวคุณทองขาวตามนี้เลย กิโลละเท่าไหร่ก็ดูกันเองโทรไปตามนี้ แล้วส่วนเรื่องของรถลาล่ะก็ธนสินการยางอาจารย์จะไปเร็วๆเพราะเวลาน้อย อยากจะกินกาแฟสุขภาพก็แปะกล้วยกาแฟนุชชี่ช็อป นะ ครูชลลี่สอนภาษาฝรั่งทั่วโลกหนึ่งชั่วโมงสองร้อยบาทหน่อไม้คัดพิเศษของคุณแสงตะวันโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์นี้อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ว่ากันไปอันนี้อาจารย์อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะอันนี้อ่านข้างบนนี้จะเห็นชัดกว่า ตามนี้เลย Global Translation รับแปลภาษา ตามนี้อ่ะแคปหน้าจอกันไป ร้านสตาร์ชาบูปิ้งย่างหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทอิ่มไม่อั้น สุวินทวงศ์ใช่วะ จรัญสนิทวงศ์หกสิบ สำรองที่นั่งตามเบอร์โทรศัพท์นี้ Triple Point Travel เกี่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทาง ชมรัฐการโฆษณาครบวงจรใครอยากทำป้ายโฆษณาก็ชมรัฐโฆษณา ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะรายละเอียดตามนี้ท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นไอ้ไข่ล้ออยู่นะไอ้ไข่ล้ออยู่เดี๋ยวก่อนเลขเลขเฮงเนี่ยไอ้ไข่ล้ออยู่อยากทำศัลยกรรมตาสองชั้นกับแพทย์หญิงทิติการก็ตามนี้เลย ฮะเคสที่ทำมามากกว่า สองหมื่น เคสแล้วถ้าแคปหน้าจอตรงนี้ไปแคปหน้าจอไปมีของขวัญพิเศษมากกว่า สองหมื่น โอ้โหเฮียลูกศิษย์จารย์เทพนี่ทำไมแม่งใจดีทุกคนเลยว่า คราวนี้เข้าเรื่องและไอ้ไข่ เปิดเทอมได้ไข่ แล้วมึงเจอแฟนป่ะ น้องหลินแล้วมึงอ่ะ เจออ่ะ แล้วเป็นไงเขาให้มึงเล่นด้วยเปล่าหรือว่ามึงไปกวนตีนเขาอีก เดี๋ยวมึงก็โตปีนี้มึงอายุเท่าไหร่ไข่ หกขวบเออกระดอยยังไม่ถอกหรอกเฮีย เตะฟุตบอลไปก่อนโดดหนังยางโดดหนังสติ๊กไปก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหื่นกามอย่าเอาแบบกูเออ กูเนี่ยมันขาดความอบอุ่นกูก็เลยก็กลายเป็นคนตื่นหอยไงไอ้ไข่เฮีย ฮะ หัวนี่แข็งว่ะ รุ่นใหม่นี่แม่งไข่แข็งชิบหาย อ่ะอันนี้ได้อยู่ ดวงใครดวงมันศูนย์สองหก ศูนย์สองหกจากไอ้เจ้าไข่ อ่ะ แล้วก็อาจารย์มีโครงการเอ่อยังทำต่อไปนะยังทำต่อเนื่องต่อไปสำหรับโครงการ ซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการตามนี้เลย เบอร์บัญชีตามนี้ทำบุญก็ขอให้มีความสุข ทำบุญก็ขอให้คิดดีทำดีแค่นั้นเอง เออนะ ก็ตามนี้เพราะฉะนั้น หนึ่งสองศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหกห้า เป็นเบอร์บัญชีเชื่ออาจารย์เลยอาจารย์ไม่ได้ไปทำขึ้นอะไรทั้งสิ้นอันนี้ง่ายๆซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการรอบนี้น่าจะมีแพมเพิร์สเข้าไปด้วยเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าอาจารย์ตั้งเป้าไว้สี่สิบคันก็ดึงเงินมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเหมือนครั้งที่แล้ว นะ จ่ายค่า เดินค่ายานพาหนะขนส่งแล้วก็ก็ตามนั้นนะแต่มูลค่าของรถวีลแชร์เนี่ยก็สี่สิบคันแน่ๆนะครั้งที่แล้วได้ไปสี่สิบครั้งนี้อีกสี่สิบคันพวกเราได้ร่วมกันทำบุญร่วมชาติกันนะไม่ง่ายเลยที่พวกเราจะเกิดมาแล้วได้เป็นพี่น้องคนไทยด้วยกัน การเมืองจะคิดไงเรื่องของเขาอาจารย์ไม่สนใจการเมืองเลอะเทอะนะ คุยไปคุยมาจะรู้สึกว่าพวกนี้คิดถึงแต่ตัวเอง นะอ้าวแค่นี้แล้วกัน